สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มีประเด็นเรื่องที่พูดถึงบ่อยในตอนนี้ และสำคัญที่สุดต่ออนาคตประเทศไทยครับ เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวเล็กๆนะครับ แต่มันคือมหากาพย์พลังงาน ยี่สิบ ล้านล้านบาท ที่ซ่อนอยู่กลางอ่าวไทย โดยหม่อมกรได้ออกมาเตือนไทย ระวังเสียขุมทรัพย์พลังงานขั้นต่ำ ยี่สิบ ล้านล้านบาท และให้รายละเอียดว่า อ่าวไทย โดยเฉพาะแอ่งปัตตานี คือแหล่งพลังงานขนาดมหึมา ยาวกว่า สามร้อย กิโลเมตร กว้างกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร ภายในมีทั้งก๊าซธรรมชาติ และน้ำมันดิบกักเก็บอยู่ใต้ชั้นหินจำนวนมหาศาล แต่ปัญหาคือ หัวแอ่งที่สำคัญที่สุด ดันไปอยู่ตรงพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชา นั่นหมายความว่าไทยไม่สามารถขุดได้ และกัมพูชาก็อ้างสิทธิเช่นเดียวกัน เพราะมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ในพื้นที่ทับซ้อนแห่งนี้ประเมินว่ามีมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านล้านบาท ฟังไม่ผิดครับ ยี่สิบ ล้านล้านบาท เทียบเท่างบประมาณประเทศไทยทั้ง หก ปีรวมกัน แล้วอย่าลืมนะครับ ตัวเลขนี้ยังเป็นการประเมินต่ำตามธรรมเนียมวงการปิโตรเลียม เพราะทุกครั้งที่บอกว่าจะหมดใน ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี มันกลับยังมีต่อเสมอ ทำไมกัมพูชาเร่งเกม คำตอบชัดเจนครับ พลังงานคืออาวุธทางเศรษฐกิจและทหาร ถ้าฮุนเซนได้สิทธิขุดเจาะ จะมีเงินมหาศาล จ่ายหนี้และฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ใกล้ล่มสลาย และสามารถช่วยเสริมกำลังทางทหารมารุกรานไทยอีก ถ้าไทยได้สิทธิ จะเป็นโอกาสพลิกเศรษฐกิจครั้งใหญ่ และนี่คือเหตุผลที่ทำไมสหรัฐต้องรีบเข้ามา บริษัทอเมริกันจำนวนมาก ถือสัมปทานในพื้นที่นี้มาตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งสี่ แม้ไทยจะยังขุดไม่ได้ แต่ชื่อผู้ถือสิทธิ์คือบริษัทต่างชาติ ปัญหาคือกฎหมายพลังงานไทยที่ใช้กันอยู่ยังเป็นกฎหมายเก่าตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งสี่ กฎหมายที่ให้ผลตอบแทนประเทศไทยเพียงเศษเงิน เปิดช่องให้บริษัทต่างชาติกอบโกยผลประโยชน์สูงสุด ในขณะที่กัมพูชากลับมีกฎหมายใหม่ที่เข้มกว่า แข็งแรงกว่า และให้ผลประโยชน์รัฐมากกว่าไทยอีก นี่คือความย้อนแย้งที่น่าตกใจครับ เบื้องหลังยิ่งดุเดือดไปกว่านั้น เพราะไม่ใช่แค่ไทยกัมพูชาทะเลาะกัน ฝั่งไทยเคยให้สัมปทานบริษัทอเมริกัน ฝั่งกัมพูชาหันไปจับมือฝรั่งเศส เกมจึงบานปลาย กลายเป็นการแย่งชิงผลประโยชน์ระหว่างอเมริกันและฝรั่งเศส โดยมีไทยกัมพูชาเป็นสนามรบ คำถามใหญ่ที่คนไทยต้องตอบ จะปล่อยให้ต่างชาติถือสิทธิ์ต่อไป หรือกล้าล้มสัมปทานเก่า และเปิดใหม่ภายใต้กติกาที่ไทยได้ประโยชน์สูงสุด จะเดินเกมการเมืองเข้มแข็งพอที่จะยืนยันว่านี่คือดินแดนไทย หรือจะปล่อยให้กัมพูชาอ้างสิทธิต่อไป เราจะปล่อยให้พลังงาน ยี่สิบ ล้านล้านบาทนี้ หลุดมือไปเพราะความอ่อนแอของการเมืองไทยเองหรือไม่ สุดท้ายครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงาน แต่คือความมั่นคงของประเทศ ถ้าไทยยังมีนักการเมืองที่ยอมกับต่างชาติ ผลประโยชน์มหาศาลนี้จะไม่ตกถึงมือคนไทยเลยครับ แต่ถ้าเรากล้าเปลี่ยน ก้าวข้ามกฎหมายโบราณและต่อสู้ในทางการเมืองอย่างเข้มแข็ง นี่อาจเป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่ทำให้ประเทศไทยลุกขึ้นมาเป็นผู้นำอาเซียนได้อีกครั้ง เพราะพลังงานคือเกมอำนาจ และเกมนี้ใครชนะ ก็จะเป็นผู้กำหนดอนาคตทั้งภูมิภาค